สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูณิภ์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้การอ่านข้อมูลจากแผนผัง แผนที่ แผนภูมิ และกราฟกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในครั้งนี้คือ เด็กๆจะต้องอธิบายความหมายของข้อมูลจากการอ่านแผนผัง แผนที่ แผนภูมิ และกราฟค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง อธิบายหลักการอ่านข้อมูลเกี่ยวกับแผนผัง แผนที่ แผนภูมิ และกราฟได้ค่ะ สอง อ่านข้อมูลจากแผนผัง แผนที่ แผนภูมิ และกราฟได้ค่ะ สาม เด็กๆจะต้องใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ เด็กๆเห็นภาพเหล่านี้แล้ว เด็กๆทราบไหมคะว่า ภาพเหล่านี้เรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งเรียกว่าแผนที่ค่ะ ภาพที่สองเรียกว่า กราฟค่ะ ภาพที่สามเรียกว่าแผนผังค่ะ และภาพที่สี่เรียกว่าแผนภูมิค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าแผนผังคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แผนผังคือแบบที่เขียนย่อส่วนให้เล็กลง หรือขยายส่วนให้ใหญ่กว่าของจริง เช่น บ้าน อาคาร สถานที่ต่างๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างแผนผังโรงเรียนบ้านนาแพงครุรัฐสามัคคีค่ะ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่อยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนนะคะ ในแผนผังนี้จะมีเครื่องหมายบอกทิศทาง คือส่วนที่เป็นลูกศรชี้ไปที่ตัวนอค่ะ นอย่อมาจากทิศเหนือค่ะ ตรงข้ามทิศเหนือคือทิศใต้ ด้านขวามือคือทิศตะวันออก และด้านซ้ายมือคือทิศตะวันตกค่ะ จากแผนผังนี้เราสามารถอ่านตัวอย่างข้อมูลได้ดังนี้ค่ะ อาคารเรียนหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของสนามฟุตบอล และอยู่ทางทิศเหนือของอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ โรงอาหารอยู่ทางทิศตะวันตกของหอประชุม และอยู่ทางทิศตะวันออกของอาคารเรียนอนุบาลค่ะ เด็กๆบอกได้ไหมคะว่าสนามกีฬาอเนกประสงค์อยู่ทางทิศใดของอาคารเรียนหนึ่งกับแปลงเกษตรสองคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ สนามกีฬาอเนกประสงค์อยู่ทางทิศตะวันออกของอาคารเรียนหนึ่งและอยู่ทางทิศเหนือของแปลงเกษตรสองค่ะ แล้วอาคารเรียนสองล่ะคะ เราสามารถอ่านข้อมูลได้ว่าอย่างไรคะ สุดยอด เก่งมากค่ะเด็กๆ อาคารเรียนสองอยู่ทางทิศใต้ของสนามฟุตบอล และอยู่ทางทิศตะวันตกของแปลงเกษตรหนึ่งค่ะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ เรามาเรียนรู้เรื่องแผนที่กันเลยค่ะ แผนที่คือแบบที่เขียนย่อจากพื้นดิน บอกแม่น้ำฝั่งทะเลและอื่นๆ โดยบอกมาตราส่วนของการย่อส่วนไว้ด้วย เช่น แผนที่โลก แผนที่ทวีป แผนที่ประเทศค่ะ องค์ประกอบของแผนที่ คือสิ่งที่ปรากฏอยู่บนแผนที่ เพื่อให้ทราบรายละเอียดของแผนที่ ได้แก่ ชื่อแผนที่ จะบอกให้ทราบว่าเป็นแผนที่เกี่ยวกับอะไรค่ะ ทิศ เป็นเครื่องหมายบอกทิศทางของแผนที่นั้นๆ ส่วนใหญ่จะกำหนดให้ด้านบนของแผนที่เป็นทิศเหนือค่ะ สัญลักษณ์และคำอธิบาย คือเครื่องหมายที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้ในแผนที่ ให้ความหมายแทนของจริงในแต่ละพื้นที่ค่ะ องค์ประกอบที่สำคัญของแผนที่อีกอย่างหนึ่งคือ มาตราส่วนค่ะ มาตราส่วนเป็นอัตราส่วนระยะทางในแผนที่กับระยะทางจริงบนพื้นผิวโลกค่ะ การอ่านแผนที่เป็นการอ่านสัญลักษณ์และรูปภาพ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับลักษณะของพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะ เรามาดูตัวอย่างแผนที่ประเทศไทยแสดงลักษณะภูมิประเทศกันค่ะ จากตัวอย่างแผนที่เราสามารถอ่านข้อมูลได้เช่น ภูเขาสูง เทือกเขาและทิวเขา มีมากในภาคเหนือค่ะ ทิวเขาหลวงพระบาง กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ จังหวัดที่อยู่เหนือสุดคือจังหวัดอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คือจังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วจังหวัดที่อยู่ใต้สุดคือจังหวัดอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ สิ่งที่มีเหมือนกันของแผนผังและแผนที่คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ คือทิศนั่นเองค่ะ เราไปต่อเรื่องแผนภูมิกับกราฟกันเลยค่ะ ไปเลย แผนภูมิคือ แผนที่ เส้น หรือตารางที่ทำขึ้นเพื่อแสดงเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ แผนภูมิมีหลากหลายชนิดค่ะ เช่น แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิวงกลม หรือจะเป็นตารางก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านนาแพงที่ชอบวิชาต่างๆค่ะ จากแผนภูมิแท่งนี้สามารถอ่านข้อมูลได้ดังนี้ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์มีนักเรียนชอบจำนวนห้าคน วิชาภาษาไทยมีนักเรียนชอบจำนวน สิบห้า คน วิชาวิทยาศาสตร์มีนักเรียนชอบจำนวน เจ็ด คน และวิชาภาษาอังกฤษมีนักเรียนชอบจำนวน สิบ คนค่ะ เราไปดูเรื่องกราฟต่อกันเลยนะคะเด็กๆ กราฟคือแผนภูมิที่ใช้เส้น จุด หรือภาพ เพื่อแสดงความเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรตัวหนึ่ง เทียบกับความเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรอื่น เพื่อนำเสนอให้เห็นอย่างเด่นชัดค่ะ เด็กๆดูตัวอย่างกราฟแสดงจำนวนนักเรียนที่อ่านหนังสือในห้องสมุด เปรียบเทียบระหว่างการอ่านหนังสือนิทานกับหนังสือสารคดี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จากกราฟนี้ เส้นสีส้มแทนหนังสือนิทาน และเส้นสีฟ้าแทนหนังสือสารคดีค่ะ เราจะอ่านข้อมูลได้ว่า นักเรียนที่อ่านหนังสือนิทาน มีจำนวนมากกว่านักเรียนที่อ่านหนังสือสารคดีทุกปีค่ะ นักเรียนที่อ่านหนังสือนิทาน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มจาก เจ็ดสิบ คนเป็น สองร้อยสิบ คน เป็นต้นค่ะ เด็กๆ คะ ต่อไปครูจะให้เด็กๆอ่านข้อมูลจากแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่น แล้วเติมข้อมูลลงในใบงานในเวลา สอง นาทีนะคะ ระหว่างทำใบงานเด็กๆหยุดคลิปไว้ก่อน แล้วค่อยกดเล่นต่อเมื่อทำงานเสร็จเพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ทำงานเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าอย่างนั้นเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง จากรูปภาพเป็นการแสดงข้อมูลอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นค่ะ ข้อสอง ยกตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่นจำนวนสามแห่ง มีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีหมู่บ้านงูจงอาง ผานกเขา พระธาตุขามแก่น เด็กๆสามารถตอบได้นอกเหนือจากนี้นะคะที่มีในแผนที่ค่ะ ข้อสาม จังหวัดขอนแก่นมีเขตติดต่อกับจังหวัดอะไรบ้าง บอกมาอย่างน้อย สาม จังหวัดค่ะ ขอนแก่นมีเขตติดต่อกับ เก้า จังหวัดนะคะ ได้แก่ บุรีรัมย์ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี นครราชสีมา ชัยภูมิ และเพชรบูรณ์ค่ะ เด็กๆตอบ สาม จังหวัดใน เก้า จังหวัดนี้ถือว่าถูกต้องนะคะ และข้อสุดท้าย หากจะไปจังหวัดอุดรธานี ต้องใช้ทางหลวงหมายเลขใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ใช้ทางหลวงหมายเลขสองนั่นเองค่ะ ว้าว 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 เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ ทำถูกต้องหมดเลย แสดงว่า เด็กๆเข้าใจการอ่านข้อมูลจากแผนผัง แผนที่ แผนภูมิและกราฟกันดีแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหน สามารถวนคลิปดูซ้ำๆจนกว่าจะเข้าใจได้นะคะ สุดท้ายท้ายสุด ครูมีภาระงานให้เด็กๆได้ฝึกฝนตนเอง โดยทำแบบฝึกหัดการอ่านข้อมูลจากแผนภูมิค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งครูเพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะคะ คลิปนี้จบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย